สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเมนูลาบเทาครับผม ตอนนี้ก็ล้างน้ำซองน้ำแล้วครับผมแล้วก็ตอน เราจะเอาไปซับครับผม ซับแล้วเราจะเอาไปลวก ครับเฮ็ดให้มันสุกครับผมเพื่อความปลอดภัยครับผม อันนี้ก็ลวกหอยเชอรี่อยู่ครับ ตอนนี้แม่ก็ต้มปลาก่อนครับผมต้มปลาเฮ็ดน้ำแจ่วใส่ ลาบเทาเฮาครับผม อาหารอีสานแบบสุดยอดเลยครับผมลาบเทาหรือว่าสาหร่ายอีสานนะครับ <coughs> หอยเชอรี่ครับผม พวกผักเฮาก็มีถั่วฟักยาวครับผม ถั่วฟักยาวชีหอมครับผม มะแข้งขมนี่ครับทีเด็ดเลย แข้งขมครับผม แล้วก็อันนี้แบบบ่ขมครับอันนี้มะเขือพวงหรือว่ามะแข้งบ้านเฮาเนี่ยครับ มีข่าครับผม ข่า มะเขือคืนครับ ใส่หลายมันสิเสียรสชาติเลยครับพวกข่ามะเขือคืนใส่พอดีงาม นี่พวกถั่วนี่มันสิแซ่บครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการเฮ็ดครับผม ครับขั้นตอนต่อไปก็สินึ่งเทาครับผมครับ ตอนแรกว่าจะต้มนี่แต่ว่านึ่งเอาดีกว่าครับเพราะว่า
สีเขียวเขียวงามเก่า
ครับสีมันสีเขียวงามคือเก่าแต่ว่ามันก็ได้ความสุกคือกันครับผม แม่บอกนึ่งเอา
หนึ่งจนมันสุก
ครับผม นึ่งแล้วเราสิตำป่นครับผมตำแจ่วปลาดุกครับ มา หั่นเทาครับผม พอนึ่งสุกเราก็สิมาหั่นแล้วก็มา นี่ครับหั่นแล้วก็มาคลุกใส่กะละมังเลยแหละครับผมปรุงรสครับนี่เครื่องเราเตรียมไว้ครับมีหอยครับผมหอยเชอรี่ ข่าครับผม มะเขือคืนครับ มะแข้งขมครับ มีทั้งขมทั้งบ่ขมครับแล้วก็ถั่วฝักยาวครับผม
แห้งโหลด
มะแข้งหล่นครับ แล้วก็สิตำบักถั่วครับผมทอดปลาแห้ง
นะคะ
เตรียมตำป่นใส่ครับผม เท่ากับพอดีถ้วยหนึ่งพอดีครับผมเฮ็ดพอดีแซ่บลองเบิ่ง เทานัวเธอหนาจังซื้อมาอีกหลายๆครับผม ครับขั้นตอนต่อไปก็ซับเทาครับผมหลังจากที่สุกแล้วแม่ว่าอยากหนึ่งสุกคักโพดมาเลย บ่เขียวคักปานใดครับผม โอเคครับ
เขียวนำแน่
ครับ แต่ว่าสุกแน่นอนครับผมครับ ซับเทาแล้วก็ ผมก็สิตำแจ่วครับผมมาทีนี้ครับ หิวข้าวแล้ว
อ่ะเข้าลงกะละมังเลย
ตอนนี้ เอาเทาลงกะละมังไว้เลย นี่ครับ ตำแจ่วครับอันนี้ ตำแจ่วแล้วเราก็สิปรุงลงไปนี่แหละครับ โอเค มาขั้นตอนการปรุงครับอันนี้นี่ เทาลง นี่ น้ำแจ่วบ่แม่อันนี้ บ่ต้องใส่หมดเด้อแม่
ไว้จำนะ
ไว้จำน้ำ
นัวละจำนะ
โอ้สำนึกกันนัวแล้วเพราะว่าเทาเฮามัน จานหนึ่งพอดีหอยใส่มาเลย เครื่องเฮาหลายอยู่แล้ว นี่
น้ำมันน้อยโพด
น้ำซุปน้ำซุปบาดนี้
เอาน้ำซุปใส่
ครับน้ำต้มปลาน้ำต้มแจ่วเฮา นี่
เพิ่มได้น้ำ
ลาบเทา
หน่อยพอเทาะน้ำอ่ะ
ใส่อีกจักหน่อยแม่
ใส่อีกเนาะ
นี่
โอเค
ตามด้วยเครื่องแม่วันนี้จะข้นเธอเดียว ใส่มาเลยมีข่า แล้วก็ มะแข้งขมมะเขือคืนมะแข้งโลนมะถั่ว
เนี่ยเอาแข้งโลน
ครับนี่
เอาแข้งผมมันสิลูกเกี้ยง
เน้นน้อยๆข่าถั่วครับผม
ค่ะ
ผักหอม
คั่วก่อน
ข้าวคั่ววะ ขาดบ่ได้ครับ
ตำเอง
ข้าวคั่ว อาหารอีสานนี่อ๋อ
พอ
พอแล้วแม่มันสิใหญ่โพด มันสิเป็นข้าวเบื่อ พริกป่น ผงชูรส ทางพี่ทางพี่ ครับพริกป่น ใส่อีกแม่
มีในแจ่วนะ
เอาผงชูรสอันนี้
นิดหนึ่ง
แจ่วแม่ลืมใส่ผงชูรส
หอมลง
ต้นหอมบาดนี้เอาใส่มาเลย โอ้ย เครื่องกะละมังบาดนี้ ขะล่นบาดนี้ หิวข้าวเลยข้าวเช้ายังไม่ได้กิน เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยบ่แม่
เอาซ้อนมา ถ้าชิมเลย
นี่ครับผม
ค่ะขนาดกินแบบแข็งๆเลย
คักขนาด ซอสมาชิมครับผมบัดที่นี้ อ้ายชิมกันเลย อ้าว
แซ่บละแม่ว่า
ขาชิมเลยนี่ ฮะ
แซ่บคักละ
แซ่บคักแล้วมันบอก
ใส่ ว่ามาหอยค่ะขนาดเลย
ได้เลยแม่เอาเลย
ชิมดู
แซ่บแล้วครับไปเจอกันตอนชิมครับผม
ลองเด้อชิมกัน แข้งผมเลย
ฝีมือ ได้กลาง ครับ
แซ่บๆ
มาครับผมกินข้าวเช้านำกันเด้อครับผม ข้าวเช้ากับทรายแล้วครับเพื่อสีแล้วครับผม เสียงอาจจะดังจักหน่อยครับ เป็นก่อสร้างกันอยู่ข้างบ้านครับผมก็มีลาบเทาครับผม ลาบเทาใส่ป่นปลา ใส่บักหอยครับถั่ว ข่าอ่อนครับมะแข้งขมแล้วก็มะแข้งหล่นครับ มีป่นปลาดุกครับผม ตำถั่วรสจัดจ้านครับผม ทอดปลาแห้งครับผมแล้วก็ทอดไก่ครับ มาครับกินข้าวเช้านำกันมาซิมนำกันเด้อครับผมครับ มาครับผมแบบนี้ ลาบเทานำกันครับแซ่บๆ โอ้โหทีเด็ดเลยนะครับผม ทีเด็ดเลย ซุปครับผมสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับผม สดเลย <coughs> ใช้การเลยครับผม กินกับข้าวก็ได้ลาบเทาเลย <coughs> นะครับผมมา ครับตำถั่ว ปลาแห้งครับ ทอดตำถั่วกับปลาแห้งสุดยอดเลย <laughs> ตำถั่วกับปลาแห้งทอดมักถั่วท่าน เอาพริกว่าถึงครับ ลาบเทาแซ่บๆมีหอยมาแข้งขมยำบึ๊บมันเข้ากันเลยครับ ถั่วกรอบๆ ครับ แมงวันหลายนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับความบันเทิงสไตล์ไทบ้าน อาหารอีสานแซ่บๆเลยครับผมกับช่องเฮามันไทบ้านครับ ฝากไว้นำครับผม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจฝากแชร์นำเด้อครับผมสวัสดีครับ